สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Four Seasons นะคะของค่ายแบดซอฟนะเราคลิกเข้าเกมนะคะตั้งค่ากันนะคะ ตั้งค่าให้สูงสุดเลยนะเบสสูงสุดของเกมนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะทุนของเราก็ หนึ่งพัน บาทนะเรามาสปริงกันนะคะ เรามาลุ้นโบนัสในเกมนะทุกคน บวกไหมเอ่ย ไม่บวกนะคะสปริงกันต่อเลยนะ เกมนี้ก็เป็นเหล่าสัตว์นะคะ น่ารักน่ารักนะทุกคน สปริงกันต่อเลยนะคะสปริงเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะได้กำไรนะ วันนี้ก็ขอกำไรห้าร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ไหม จะหมดตัวแล้วนะทุกคน บวกไหมเอ่ย นี่บวกมานะอุ้ยทุกคนโอ้โหบวกมาเยอะมากเลย บวกมาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะนี่นะมันขึ้นลายให้ดูนะทุกคนนะอุ้ยบวกเยอะอยู่นะทุกคน ดูค่ะ กำไรเรามาแล้วนะเนี่ยดูบวกมา สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะทุกคนกำไรเรา หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะขอกำไรแค่ห้าร้อยเองนะทุกคนนะโอ้โหดูสิได้กำไรเกินที่ขอไปอีกแล้วนะ วันนี้ก็ขอตัวออกไปถอนก่อนดีกว่านะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะอยากเล่นเกมนะอยากบวกแบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์นะคะตามลิงก์ด้านล่างนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ